ดูกันชัดๆนะครับ โปรโมชั่น แถมคิงโทโร่ซูชิ 3 คำ กับบุฟเฟ่ 999 ที่ไฮโซซูชินี่นะครับ นี่คืออากามิซูชินะครับ ส่วนมันน้อยนะครับ นี่นะครับ คำถัดมา อันนี้เป็นชูโทโร่นะครับ ชูโทโร่ซูชินะครับ 3 King นะครับ และก็นี่โอโทโร่ซูชินะครับ เราจะแถมกันแบบนี้มันก็ธรรมดา แต่เราจะแถมแบบไม่ธรรมดา มาดูต่อนะครับ ครับ เราจะแถมแบบนี้ครับ ทุกอย่าง top ด้วยโฟยกรานะครับ ท่านละ 1 เซตนะครับ ใครมาในเวลาที่ทางร้านกำหนดนะครับ เราจะให้เลยนะครับ อากามิ top โฟยกรา ชูโทโร่ top ด้วยโฟยกรา โอโทโร่ top ด้วยโฟยกราแบบนี้นะครับ นี่ครับ น่าทานแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ ดูเลยนะครับ อื้อหือ นะครับ แล้วเราก็ให้ท่านได้ทานแบบนี้แหละครับ นี่แหละครับ ที่ไฮโซซูชิที่เดียวเท่านั้นนะครับ ใครมีเวลาก็แวะเวียนมานะครับ